ดิฉันนางสาว patcharida lapai รหัส สองหนึ่งหนึ่ง ค่ะ
ดิฉันนางสาวมุทการภูสวัสดิ์รหัสสองหนึ่งสามค่ะ
ดิฉันนางสาวพิสมัยจันสวยรหัส สองหนึ่งเก้า ค่ะ
ของใครนะ ย้อย เท่าแก่ ร้านขายกระเป๋าอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง มามา มามา มาแล้ว
อยู่นั่นไง ร้านขายกระเป๋าที่เราใฝ่ฝัน ไปกันเลย
และนี่คือร้านขายกระเป๋าตั้งหวังเจ๊ง และดิฉันเจ๊ย้อยเจ้าของร้านเองค่ะ
ค่ะ สนใจกระเป๋าใบนี้ค่ะ อยากขอดูสภาพโดยรวมก่อนได้ไหมคะ มีตำหนิตรงไหนบ้างหรือเปล่า
แล้วใช้งานนะคะ มาประมาณกี่ครั้งแล้วคะ
สวัสดีค่ะ กระเป๋าใบนี้เป็นหนังแท้ยอดนิยม ราคา สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ภายนอกสภาพดีมาก มีแค่รอยใช้งานนิดหน่อยหนังยังแน่น
ใช้งานประมาณกี่ครั้งคะ แล้วมีอุปกรณ์อะไรให้บ้าง
ใช้งานไม่บ่อยค่ะ มีกล่องและถุงผ้าให้ครบ สวยด้วยนะคะคุณลูกค้า
โดยรวมถือว่าน่าสนใจอยู่นะคะ แต่ดูด้านในแล้วน่าจะมีรอยนิดนึงค่ะ ถ้าเทียบกับราคาตลาดขอลดลงอีกได้ไหมคะ
ราคานี้เหมาะสมเลยนะคะ เพราะว่าสภาพยังดีและของครบค่ะ ไม่สามารถหาได้ในตลาดที่ไหนเลย
เราซื้อวันนี้เลยไหม แล้วก็โอนเงินทันทีเลย
ถ้าอย่างนั้นเราขอเสนอราคาที่ สามพัน บาท พวกเราพร้อมโอนเลยทันที สามพัน บาทนะ สามพัน บาทนะ
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ราคา สามพัน บาทนั้นมันต่ำเกินไปนะคะ ขอเป็น สามพันสามร้อย ได้หรือเปล่าเอ่ย ลดสุดๆแล้วนะ เอาเลย เอาเลย
ถ้าผู้ขายช่วยลดอีกนิด ให้มันเหลือสัก สามพันสองร้อย บาท พวกเราจะปิดการขายให้ทันทีเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ น่ารถนะรถมาเลย รถมาเลย
งั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมคะคุณลูกค้า ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าโอนวันนี้ ลูกค้าเอาไปเลย สามพันสองร้อย บาท และห้ามขออะไรเพิ่มแล้วนะคะ ให้ที่ สามพันสองร้อย บาท เท่านั้นค่ะ เท่านั้นค่ะ
ได้เลยค่ะ ถ้าราคานี้พวกเราโอเค โอเคนะคะ นะคะ ว้าว โอเคเลยเลยค่ะ
ขอสรุปที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะ
ได้ถุงผ้าและกล่อง ถูกต้องไหมคะ ได้ถุงผ้าและกล่องจริงๆนะ อย่าโกหกกันนะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ขอบคุณที่ปิดการขายนะคะ ได้ถุงผ้าและกล่องจริงค่ะ ไม่มีโกหก ไม่มี ไม่มี ไม่มี
พวกเราขอบคุณมากนะคะ
พวกเราขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ น่ารัก
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
วิเคราะห์สั้น ๆ เชิงการเจรจา ผู้ซื้อสองคนช่วยกันตั้งคำถามเพื่อประเมินมูลค่า
ใช้ข้อมูลตำหนิและราคาตลาดเป็นเหตุผลต่อรอง
เสนอเงื่อนไขโอนทันทีเพื่อเพื่อเป็นอำนาจในการต่อรองค่ะ และจบที่ดีลราคา ซึ่งอยู่ในโซป้าของทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะ
อยากได้ราคาถูกลง ห้ามพูดว่าลดได้ไหม อยากได้ของถูกแต่พูดไม่เป็น สุดท้ายก็จ่ายแพงกว่าชาวบ้านครับ ประโยคที่ควรเลิกใช้ทันที เวลาจะต่อราคาคือคำว่าลดได้ไหมคะ ลดให้หน่อยนะ มีราคาพิเศษไหมครับ พูดแบบนี้คือการยื่นอำนาจให้คนขาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยากได้ราคาดีต้องพูดแบบนี้ต่างหากครับ ประโยคที่ work กว่าเยอะคือ ถ้าผมเอาสองชิ้น คิดเท่าไหร่ครับ มีราคาสำหรับลูกค้าประจำไหมครับ ปกติลูกค้าได้ราคาประมาณไหนครับ ผมอยากได้ rate เดียวกัน นี่คือเทคนิคที่เรียกว่าโยนบอลกลับไปให้เขาเสนอเอง เราคุมเกม แต่ดูสุภาพครับ เจรจาให้เป็นเท่ากับประหยัดเป็นหมื่นจำไว้พูดเก่งเท่ากับได้เปรียบในชีวิต